วิธีการเจาะกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ อันนี้คือถุงกระเป๋าที่เดิมเข้ามากับตัวชุดอยู่แล้วนะคะ เราก็จับถุงกระเป๋าวางอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือความกว้างของปากกระเป๋านะคะ เราวางถุงกระเป๋าให้เลย ให้เลยความกว้างของปากกระเป๋าขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้วกว่านะคะ อย่างนี้นะ ลักษณะนี้นะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจับแผ่นนี้ของปากกระเป๋านะคะ เราจับแผ่นนี้นะ แผ่นบนนี้นะคะ มาประกบติดกับตัวกระโปรงเลยค่ะ อย่างนี้นะ อันนี้เราจะอ้าอยู่อย่างนี้นะคะ เราจะจับแค่สองชิ้นนี้นะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเย็บเลยค่ะ เราก็เย็บตามรอยที่เราขีดมาเลยนะคะ ว่าปากกระเป๋าเรากว้างห้านิ้วครึ่ง เราก็เย็บมาตรงที่ห้านิ้วครึ่งเลยนะคะ เย็บออกมาแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ อย่างนี้นะ ถุงกระเป๋าอีกข้างหนึ่งก็ยังอ้าอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากิบนะคะ เรากิบมาตรงมุมนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็พับอย่างนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเดินทับคิ้วนี้นะคะ เล็กใหญ่อยู่ที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าเราจะเดินทับคิ้วเล็กหรือใหญ่นะคะ อันนี้น้องขวัญจะเดินแค่หนึ่งตีนผีนะ พอเราเย็บเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราเย็บอีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่งเราก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ เราเอาถุงกระเป๋าวางอย่างนี้ก่อนนะ อย่างนี้นะ ค่ะ แล้วเราก็จับแผ่นนี้นะคะ อันนี้เราไม่จับนะคะ แผ่นนี้เราไม่จับนะ เราจับแค่แผ่นด้านบนนะ แล้วเราก็เย็บเลยค่ะ เราก็เย็บตรงรอยที่เราขีดเลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ อย่างนี้นะ อันนี้ก็ยังอ้าอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเรากิบนะคะ พอเราเจาะกระเป๋าได้สองข้างอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาชิ้นหลังมาประกบเลยค่ะ เราเย็บมาถึงจุดปากกระเป๋านะคะ แล้วเราเอามือตลบด้านหลังออกก่อนนะ เราดันปากกระเป๋านะคะ ให้เข้ามาด้านในหน่อยนึงนะ เพราะว่าตอนที่เราเย็บตะเข็บด้านข้างนะคะ จะได้ไม่เย็บโดนปากกระเป๋านะ เราก็สังเกตนะคะว่าตอนที่เราจะเย็บมาถึงปากกระเป๋านี้นะคะ เราเอามือเราอะนะคะ สัมผัสนะว่าตรงไหนคือปากกระเป๋านะคะ พอถึงมุมกระเป๋าแล้วนะคะ เราเอาเข็มจุดไว้ก่อนนะ แล้วเราเอามือเรานะคะ ดึงปากกระเป๋านะคะ ให้เบี่ยงเข้ามาด้านในอย่างนี้นะ แล้วเราก็ดูนะคะว่าปากกระเป๋าได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ สองข้างก็จะได้เหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราโค้งตะเข็บด้านในให้เรียบร้อยนะ ด้านในก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ สองข้างก็จะเป็นเหมือนกันนะ อันนี้นะคะ วิธีการเจาะกระเป๋าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ คลิปนี้น้องขวัญก็เจาะกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้องขวัญสวัสดีค่ะ